มาต่อกันเรื่องปริมาตรของพีระมิดก็คืออีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะต้องรู้ ปริมาตรคืออะไร ปริมาตรคือความจุ ความจุ ความหนาแน่น การบรรจุสิ่งของ การใส่น้ำ การตวง น้ำเข้าไปอะไรพวกนี้คือปริมาตร โอเคไหม ปริมาตรของพีระมิด ย้อนกลับไป ครูบอกว่าพีระมิดมันคล้ายกับปริซึมใช่ไหม ถ้าครูมีปริซึมอยู่หนึ่งอัน มีพีระมิดอยู่หนึ่งอันที่มีฐาน ฐานเหมือนกันเลยคือฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความสูงเท่ากันเลย แล้วครูมีน้ำใส่ลงไปในพีระมิด ครูเทลงไป ในปริซึม น้ำในพีระมิดเนี่ยมันจะไปอยู่ใน 1/3 ถ้าครูแบ่ง ปริซึมออกเป็น3ส่วน ครูเทพีระมิดลงไป มันจะไปอยู่ใน 1/3 ของปริซึม ดังนั้นสูตร ปริมาตรของพีระมิดมันเลยคล้ายกับปริมาตรของปริซึม คล้ายกันตรงนี้ พื้นที่ฐานคูณสูงมาจาก สูตรปริมาตรของปริซึม เศษ 1/3 ก็คือเวลาเราเทน้ำ ใส่ลงไป มันกลายเป็น1ใน3ส่วนของปริซึม เลยได้สูตรปริมาตรของพีระมิดก็คือเศษ 1/3 คูณพื้นที่ฐาน คูณความสูง ความสูงในที่นี้สูงตรงเท่านั้น โอเคไหม ห้ามใช้สูงเอียงเด็ดขาดผิดเลย ถ้าโจทย์ให้มาสูงเอียงเอาเห็นเป็นความสูงเอาไปใส่ปุ๊บผิดทันที ใช้สูงตรงเท่านั้น ดังนั้นถ้าให้สูงเอียงมาเอาไปหาสูงตรงก่อนนะ ใช้พีทาโกรัส เหมือนที่เราดูใน คลิปของพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิว เรามาดูโจทย์กัน ข้อ1 ให้หาปริมาตรของพีระมิด ปริมาตรของพีระมิดมีสูตรเดียวก็คือ ใช้ V แทนปริมาตรนะ volume เศษ 1/3 คูณพื้นที่ฐาน คูณสูงตรงก็คือ h เศษ 1/3 เอาลงมาไม่เปลี่ยนแปลงอะไร พื้นที่ฐานก็เปลี่ยนแปลงไปตามฐานของเรา ฐานข้อแรกเป็นรูปสามเหลี่ยม ให้มาหมดแล้วนี่ ฐานรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก็คือเศษ 1/2 คูณสูง สูงของฐานนะ สูงของฐานให้มาคือ 5.2 คูณฐาน ฐานก็คือ 6 และสูงตรงก็คือ 10 แทนค่าลงไปให้หมด แล้วก็คิดเลข ตัด ตัด ตอบ 52 หน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร หน่วยปริซึมคือลูกบาศก์นะ ข้อต่อมา มาดูหกเหลี่ยมกันบ้าง สูตรหกเหลี่ยมพื้นที่เนี่ย มันจะจำยาก ดังนั้นถ้าส่วนมากแล้วในระดับเราเขาจะให้เป็นหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า มันสามารถแบ่งเป็นรูปเหลี่ยมอื่นๆได้ อาจจะเป็นคางหมูหรือสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าในข้อนี้เขาแบ่งเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ามาให้ มันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า 6 รูป เวลาเราคิดรูปเดียวแล้วก็คูณ 6 เข้าไป โอเคไหม อันนี้เราก็จะได้พื้นที่ฐานทั้งหมดตรงนี้เต็มๆ ไม่ต้องไปนั่งจำสูตรฐานพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยมจำยาก จำงี้ วิเคราะห์แบบนี้ง่ายกว่า สูตรปริมาตรเหมือนกันเลย เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานเรารู้อยู่แล้ว คือ 6 คูณกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูง สูงของสามเหลี่ยมเล็กๆนะ ก็คือเศษ 4.3 คูณฐาน ฐานคือ 5 คูณเข้าไป และคูณความสูง สูงตรงให้มาคือ 20 ดูส่วนประกอบที่เขาให้มาดีๆนะ 3 ตัด 6 2 ตัด 6 ตรงนี้ แล้วก็คิดเลข 4.3 คูณ 5 คูณ 20 430 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่านี้ โอเคไหม ไปดูโจทย์ปัญหากันบ้าง โจทย์ปัญหาข้อ 2 จงหาปริมาตรของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมมุมฉาก โจทย์ปัญหาวาดรูปก่อนเลย สี่เหลี่ยมมุมฉาก มีด้านกว้างคือ 6 ด้านยาวคือ 8 ความสูงในที่นี้ ถ้าโจทย์บอกความสูง สูงในที่นี้คือสูงตรงนะ ความสูงของพีระมิดคือสูงตรง โอเคไหม สูง 10 ก็จะได้พีระมิดออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้ ให้หาปริมาตร ง่ายเลยให้สูงตรงมา v เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณยาว สูงตรงให้มาแล้วคือ 10 คิดเลขปกติ 3 ตัด 6 เหลือ 2 2 8 16 คูณ 10 160 ลูกบาศก์เซนติเมตร ง่ายมาก โอเคไหม ข้อ 3 ข้อ 3 พีระมิดแก้วฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า โอเค วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 4 กว้าง 3 ยาว 4 และสูง 5 ให้มาครบอีกแล้ว ถามหาอะไร เขาบอกว่าอีพีระมิดเนี้ยใช้สำหรับการทดลองเรื่องการกระจายของแสง ปริมาตรของพีระมิดนี้จะมีเท่ากับเท่าไหร่ หาปริมาตร v เท่ากับเศษ1ส่วน3 พื้นที่ฐานเหมือนเดิม สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาว คูณสูง สูงคืออะไร สูงคือ 5 คิดเลข ตัด 20 4 5 20 เรียบร้อย ก็คือลูกบาศก์นิ้ว หน่วยเป็นนิ้วก็เป็นลูกบาศก์นิ้ว โอเคไหม มาดูข้อ 4 บ้าง ข้อ 4 ให้หาปริมาตร แต่ว่าทำไมให้สูงเอียงมาไม่ได้หาสูงตรง ดังนั้นวาดรูปก่อน มันลักษณะแบบไหน ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละ 16 ให้สูงเอียงมา แสดงว่าเราต้องหาสูงตรง สูงเอียงคือตรงนี้ 10 สูงตรง คือตรงนี้ โอเคไหม ลากตั้งฉากลงมา แสดงว่าเราก็ต้องทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้ว ตรงนี้ 10 ตรงนี้ 16 แบ่งครึ่งก็เป็น 8 คุ้นๆไหม มี 8 มีด้านตรงข้ามคือ 10 ใช้พีทาโกรัส แต่ถ้าจำได้มันเป็น 6 8 10 ก็จะได้ไม่ต้องไปคิดพีทาโกรัสให้มันเสียเวลา ได้มาแล้วสูงตรงคือ 6 ก็ไปแทนค่า v เท่ากับเศษ1ส่วน3 พื้นที่ฐานก็คือ 16 คูณ 16 ด้านคูณด้านนะ สูงตรงของเราก็คือ 6 ก็คิดเลขไป 3 ตัด 6 เป็น 2 16 กำลัง 2 หรือ 16 คูณ 16 ก็คือ 256 คูณ 2 ก็เท่ากับ 512 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคไหม หรือบางทีโจทย์ ให้ปริมาตรมา แล้วให้เราหาสูงตรง โอเค ยกตัวอย่างข้อ 4 สมมุติ ข้อ 4 ให้ปริมาตรมาให้เราหาสูงตรง เปลี่ยนจากสูงเอียง เป็นปริมาตรเท่ากับ 512 ตรงนี้ให้หาสูงตรง โอเคไหม โจทย์ให้อะไรมา เราก็ไปแทนในจุดนั้น โจทย์ให้ปริมาตรมาแสดงว่าใช้สูตรของปริมาตร เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน คูณสูงตรง สูงตรง อ๋อ ลายมือ โอเค พออ่านออกอยู่เนาะ <laughs> โจทย์ให้ปริมาตรมา เราก็ไปแทนในตำแหน่งของปริมาตร 512 เศษ1ส่วน3คงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พื้นที่ฐานเรารู้อยู่แล้วนี่ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือ 16คูณ16 256 คูณสูงตรงคือ h ให้มาแบบนี้ต้องแก้สมการ ย้ายข้างขึ้นไปคูณ เอาลงมาหารก็เป็น 512 คูณ 3 หารด้วย 256 512 คูณ 3 เท่ากับ อันนี้ h นะ 1,536 หารด้วย 256 ดังนั้น h ของเราหารกันแล้วได้ 6 ซึ่งก็ไปตรงกับที่เราคิดตรงนี้เลย โอเคไหม เวลาทำโจทย์จะให้อะไรมา ก็เอาสิ่งนั้นมาแทนในสูตร ถ้าให้ปริมาตรก็ต้องใช้สูตรปริมาตรอยู่แล้วแน่นอน ถ้าย้อนกลับไปเรื่องของพื้นที่ผิวพื้นที่ผิวข้าง ถ้าให้พื้นที่ผิวพื้นที่ผิวข้างมา เราก็ต้องใช้สูตรนั้นๆ แล้วก็ไปแทนค่าเอาในตำแหน่งที่เขาให้มา โอเคไหม โจทย์ข้อไหนต่อดี ข้อ 9 ละกัน ภาษาอังกฤษบ้าง โจทย์ให้ปริมาตรมา 112 เขาบอกว่า 112 ลูกบาศก์เซนเนี่ย มันใส่ได้เต็มพีระมิดเลยนะ มันใส่ได้เต็มพีระมิดเลย แล้วเขาบอกว่าความสูงจาก vertex ก็คือจุดยอด ความสูงจากจุดยอดของพีระมิดลากลงมาที่ผิวน้ำ จุดยอดมาที่ผิวน้ำสูง 4 เซน ถามหาความสูงของน้ำ ถามหาความสูงของน้ำตรงนี้ โจทย์ให้ปริมาตรมาแล้วเรียบร้อย แสดงว่าใช้สูตรปริมาตรแน่นอน เราก็แทนสิ่งที่เรารู้ไป ปริมาตรมาแทนสิ่งที่เรารู้ก็คือ 112 เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานเรารู้อยู่แล้วนี่ เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม ก็คือกว้างคูณยาว สูง ความสูงไม่รู้แต่ให้มาเป็นบางส่วน ให้ 4 ตรงนี้ที่เราต้องการอีกให้เป็นตัวแปรอะไรก็ได้ อ่ะทีนี้ อ่ะครูให้เป็น x ละกัน ดังนั้นความสูงของเราก็คือ x บวก 4 เราก็เอามาแทน x บวก 4 โอเคไหม มันต้องแก้สมการกันนิดนึง อ่ะ ก็ตัด 2 2คูณ7เป็น 14 ก็ 14 ย้ายมาหาร 112 คือ x บวก 4 ดังนั้น x บวก 4 ของเราก็เท่ากับ 8 x เดียวก็เท่ากับ 8 ลบ 4 x ก็เท่ากับ 4 ดังนั้นความสูงที่เราต้องการความสูงของน้ำเนี่ยก็คือ 4 เซนติเมตร โอเคไหม เพราะเราให้ x คือความสูงของน้ำก็ตอบ โอเคไหม อ่ะ มาดูโจทย์ข้อนี้กันบ้าง ข้อสุดท้าย ให้ปริมาตรมาคือ 6,000 ลูกบาศก์เซน ในข้อนี้ถามหาความสูง ก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหม ความสูงตรง ให้ปริมาตรแสดงว่าต้องใช้สูตรปริมาตร เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน คูณสูงตรงคือ h ให้ปริมาตรมาแล้วคือ 6,000 เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานคืออะไร สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็กว้างด้านคูณด้าน 30 คูณ 30 คูณ h เราก็ตัด ก็ได้ 6,000 หารด้วย 300 เท่ากับ h ตัดกัน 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 ตอบความสูงก็คือ 20 เซนติเมตร เท่านั้น เท่านี้ แค่นี้เอง โอเคไหม อ่ะ สรุปปริมาตรของพีระมิดก็คือ ของพีระมิด ก็คือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน คูณสูง สูงอะไร สูงตรงเท่านั้นนะ โอเค ประมาณนี้ ไม่ว่าฐานจะเป็นรูปอะไร รูปเหลี่ยมอะไร มันเปลี่ยนแค่ตรงนี้เท่านั้น ส่วนอันนี้ คงเดิม โจทย์ให้อะไรมาไปแทนที่ตำแหน่งนั้น อาจจะต้องใช้การแก้สมการ หรือโจทย์ไม่ได้ให้สูงตรงมา ให้สูงเอียงมา ก็ใช้พีทาโกรัส โอเคไหม?